ระหว่างวันที่ 19-22 พฤศจิกายน 2567 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ ได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน หรือ ADMM ครั้งที่ 18 และการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนกับรัฐมนตรีกลาโหมประเทศคู่เจรจา หรือ ADMM Plus ครั้งที่ 11 รวมทั้งการประชุมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ณ นครหลวงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยที่ประชุม ADMM รับทราบผลการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดอาเซียน และรับรองเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญในปี 2567 จำนวน 4 ฉบับ เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทาง และขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศของภูมิภาค โดยได้อนุมัติให้สาธารณรัฐฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร และแคนาดา เป็นประเทศผู้สังเกตการณ์ในกิจกรรมของคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน วงรอบปี 2567 ถึง 2570 รวมทั้งอนุมัติให้จัดการฝึกผสมทางทะเล ระหว่างอาเซียนกับสหรัฐอเมริกาในปี 2568 สำหรับการประชุม ADMM Plus ครั้งที่ 11 ที่ประชุมได้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง โดยตระหนักถึงความท้าทายด้านความมั่นคง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ภายใต้บริบทของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ การแข่งขันของประเทศมหาอำนาจ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งรัฐมนตรีกลาโหม ได้ร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ และผลักดันความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศคู่เจรจา รวมทั้งการมีปฏิสัมพันธ์กับภาคีภายนอกภูมิภาคอย่างครอบคลุมและสมดุล เพื่อส่งเสริมความเชื่อมั่น และความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ตลอดจนได้ให้การรับรองแถลงการร่วมของการประชุม ADMM Plus ครั้งที่ 11 ว่าด้วยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองความสัมพันธ์อาเซียน เครือรัฐออสเตรเลีย ครบรอบ 50 ปี และความสัมพันธ์อาเซียนสาธารณรัฐเกาหลี ครบรอบ 35 ปี รวมทั้งเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน กับรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอเมริกา และการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน กับรัฐมนตรีกลาโหมสาธารณรัฐประชาชนจีน อย่างไม่เป็นทางการ ตลอดจนได้พบหารือทวิภาคี ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรกัมพูชา มาเลเซีย สาธารณรัฐเกาหลี และสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ และเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังได้เข้าคารวะนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศลาว และนายสอนไซศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยได้หารือถึงการส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางคมนาคม สนับสนุนความเชื่อมโยงในทุกมิติ และการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างประชาชน การแก้ไขปัญหายาเสพติด การค้ามนุษย์ กลุ่ม call center และหมอกควันข้ามแดน การเดินทางเข้าร่วมการประชุม ADMM ครั้งที่ 18 และการประชุม ADMM Plus ครั้งที่ 11 นับว่าสำเร็จตามวัตถุประสงค์เป็นอย่างดี สะท้อนบทบาทด้านความมั่นคงของไทย ทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคี ต่อประเด็นที่เป็นวาระสำคัญของภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพ ความมั่นคง ตลอดจนความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย และอาเซียนให้มีความยั่งยืน ซึ่งภายหลังการประชุม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ส่งมอบการเป็นประธานการประชุม ADMM ในปี 2568 ให้กับมาเลเซียต่อไป